เอาละนะครับในคลิปของ week นี้เราจะมาดูเทคนิควิธีการหนึ่งที่เราจะสามารถที่จะสร้างสรรค์งานที่มันดูน่าสนใจนะครับโดยที่เราสามารถที่จะใช้วัตถุเพียงหนึ่งชิ้นนะครับแล้วก็มาสร้างการทำซ้ำนะฮะ โดยถ้าดูจากตัวอย่างเราจะเห็นว่าในตัวอย่างเนี่ยมีรูปของพระพุทธรูปที่มีรัศมีนะครับวนรอบอยู่ด้านหลังนะครับมันอาจจะดูแบบโหเป็นงานที่ละเอียดมากเลยแต่จริงๆแล้วเนี่ย หลักการของเราเนี่ยเราจะทำเพียงวัตถุชิ้นเดียวและหลังจากนั้นเราจะทำซ้ำแล้วก็กำหนดว่าให้มันทำซ้ำในรูปแบบไหนนะครับอันนี้ก็จะเป็นหัวข้อที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นะครับเนี่ยฮะหรืออย่างจะเป็น ในส่วนของฐานพระพุทธรูปนะครับเห็นไหมครับคล้ายๆฐานดอกบัวนะฮะผมก็จะใช้การสร้าง ตัว Object ที่เป็นเหมือนกลีบชิ้นหนึ่งนะครับของฐานดอกบัวเนี่ยแล้วหลังจากนั้นผมก็จะจับให้มันเนี่ยทำซ้ำตัวเองแล้วหมุนรอบฐานแบบนี้นะครับ หลักการเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มดูกันเลยนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับเราก็ต้องทำการเตรียมวัตถุที่เราจะเอามาทำการหมุนนะครับโดยในที่นี้เนี่ยผมได้ทำการเตรียมวัตถุเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือวัตถุตัวนี้นะครับตัวกระจังตัวนี้นะครับ ผมจะขออนุญาตเคลียร์พื้นที่การทำงานก่อนผมจะเอาส่วนอื่นออกไปก่อนนะครับระหว่างนี้นะครับระหว่างนี้เนี่ย ขอให้ทุกคนเนี่ยทำการเตรียมวัตถุนะครับของตัวเองเอาไว้นะครับอาจจะไป สร้างมาจากเครื่องมือสำเร็จรูปสักชิ้นหนึ่งก่อนก็ได้เอามาเป็นตัวอย่างให้เราเข้าใจเครื่องมือการทำงานของมันนะครับ ผมจะขอเริ่มเลยนะครับจากวัตถุตัวนี้นะครับถ้าใครพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย เครื่องมือที่เราจะทำงานนะครับเราจะใช้เครื่องมืออยู่2ตัวก็คือ1 ArrayMesh กับ NanoMesh นะครับ แต่ก่อนที่จะไปยังจุดอื่นๆนะครับมีส่วนหนึ่งที่อยากจะให้เริ่มทำเอาไว้ก่อนเลยก็คือ ถ้าในชิ้นงานของเราเนี่ยมีการแยก polygroup เป็นหลายกลุ่มนะครับ อยากจะให้มีการเคลียร์ polygroup ออกมาก่อนนะครับเริ่มที่คลิกที่ polygroup นะครับจากนั้นเนี่ยเราคลิกที่ from masking นะครับคือทำยังไงก็ได้ให้ชิ้นงานทั้งหมดเนี่ยมี polygroup เป็นชุดเดียวกันนะครับอย่าให้มีหลายชุดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้เกิดความวุ่นวายภายหลังเราเตรียมตัวนี้ไว้พร้อมก่อนนะครับเอาละเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันแล้วนะครับตอนนี้ polygroup เป็นชุดเดียวกันแล้วนะครับ ต่อมานะครับขอเริ่มเลยให้เราคลิกเปิดเครื่องมือ ArrayMesh ขึ้นมาครับจากนั้นให้เราเลือกที่ปุ่ม ArrayMesh ตัวนี้คลิกให้มัน Active ขึ้นมาก่อนนะครับเมื่อคลิกให้ Active ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ก็พร้อมที่จะเริ่มใช้งานเครื่องมือจะ Active ขึ้นมาให้เราใช้งานได้นะครับตอนแรกมันจะยังเป็น Disable ไว้แบบนี้นะครับพอเปิด ArrayMesh ขึ้นมาก็พร้อมใช้งาน มีอยู่ 2 ส่วนไม่3ส่วนที่เราต้องให้ความสนใจนะครับ เอาแบบ basic ก่อนนะครับ ก็คือส่วนของ repeat นะครับ เราจะทำซ้ำจำนวนเท่าไหร่นะครับ ผมจะลองตั้งเป็นสัก 10 เอาเป็น 3 ก่อนก็ได้ 3 กด enter นะครับ 3 เนี่ย ตอนนี้เนี่ยชิ้นงานตัวนี้มันมี การทำซ้ำทั้งหมด 3 ชิ้นละ แต่เราเห็นเป็นชิ้นเดียว เพราะมันยังอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน ส่วนต่อจาก repeat ก็คือส่วนของ offset scale rotate ตัวนี้นะครับ ผมจะขอพูดแค่ 3 ตัวนี้ก่อนนะครับ offset คืออะไรนะครับ offset คือการที่เราเลื่อนย้ายตำแหน่งมันนะครับ ถ้าเราเอาเมาส์นะครับแตะที่ x amount นะครับ มันจะมี 3 แกนนะครับ แกน x แกน y และแกน z ถ้าเราเลื่อนที่แกน x มันก็จะเลื่อนไปด้านข้างในแกน x นะครับ แต่ถ้าเราเลื่อนในแกน y นะครับ มันก็จะเลื่อนบนหรือล่างในแกน y นั่นเองนะครับ หรือถ้าเราเลื่อนในแกน z นะครับ มันก็จะ เกิดการเลื่อนไปในแกน z ก็คือระยะลึกนั่นเอง เห็นไหมครับ เนี่ยครับหลักการทำงานแกน x แกน y แกน z เครื่องมือตัวนี้เป็นเครื่องมือที่คงที่นะครับ ถ้าเราเลือกที่ offset ก็จะใช้ค่าแบบนี้ scale ก็แบบนี้เหมือนกัน rotate ก็เช่นกันนะฮะ อันนี้ offset คือการเลือกตำแหน่ง scale นะครับ ก็คือการขยาย นะครับ คุณอยากจะให้มันขยายหรือย่อนะครับจำนวนเท่าไหร่ มีการ repeat กี่ครั้ง เราก็สามารถเลือกตามนี้ได้นะครับ อย่างเช่นสมมติ repeat ในแกน x นะครับ มันก็จะมีการบี้ด้วย แต่มันก็จะไม่ได้บี้ตัวมันตัวเดียวนะครับ มันก็จะมีการไล่ลำดับตามกันออกไปนะครับ ทั้งแกน x แกน y และแกน z แบบนี้ เห็นไหมครับ ตัวเก่าก็ยังอยู่ นะครับ หรือแกน z แบบนี้ เห็นไหมครับ แบบนี้แหละครับ ฉะนั้น ตัวสเกลขอข้ามไม่พูดถึงนะครับ เราจะมาดูตัวหลักที่เราจะใช้งานกันคือ rotate rotate ก็คือการหมุนมันเอง หมุนมันนั่นเองนะครับ อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่คือการหมุน นะฮะ แต่การหมุนของมันตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแกน x แกน y หรือแกน z เนี่ย มันจะหมุนโดยอ้างอิงแกนนะครับ แกนจุด pivot ของมันนั่นเองนะฮะ แกนอะไร แกนก็คือเวลาเราเอาเมาส์แตะที่ move นะครับ เดี๋ยวขออภัยนะครับ เวลาเราเอาเมาส์แตะที่เครื่องมือ Gizmo ปกติเนี่ย มันมี Gizmo ขึ้นอยู่ตรงกลางของวัตถุ นี่แหละครับจุด pivot ที่เราจะกำหนดให้มันมีการขยับหรือเคลื่อนไหวได้นะครับ แต่ทีนี้เพื่อให้การย้ายตำแหน่งนะครับ ของจุด pivot เนี่ยออกจากจุดเดิมจะทำยังไง เรามาดูวิธีการกันนะครับ เริ่มแรกนะครับ ให้เราคลิกที่ Transpose เปิดขึ้นมาก่อน จากนั้นเอาเมาส์แตะที่สัญลักษณ์ Gizmo 3D ตัวนี้เพื่อปิดการทำงานมันออกไป นะครับสำหรับใครที่ไม่มีปุ่มนี้ในหน้าจอของตัวเองนะครับ ลองดูที่มุมด้านบนนะครับ Load previous user interface หรือว่า load next user interface นะครับสองตัวนี้คุณลองคลิกดูนะครับ คลิกไปเรื่อยๆ user interface มันจะเปลี่ยนไปนะครับ อันนี้ก็คือเปลี่ยนได้ตามที่เราต้องการหรือตามความถนัดของเรา มันจะจัดชุดมาให้เรานะฮะ เราคลิกไปจนกว่าจะเจอเครื่องมือ Gizmo 3D นะครับ ตัวนี้เจอแล้ว Gizmo 3D นะครับ เมื่อเจอแล้วปิด Gizmo 3D จากนั้นเอาเมาส์เนี่ยแตะที่วงกลมสีเหลืองแล้วย้ายตำแหน่งมัน คุณอยากให้มันหมุนมีแกนหมุนอยู่ตรงไหน คุณก็ย้ายให้มันไปอยู่ตรงนั้นนะครับ ในตอนย้ายเนี่ยสำคัญเรื่องหนึ่งเลยก็คือ คุณควรที่จะย้ายตอนที่ viewport ของคุณอยู่ด้านหน้านะครับ กด Shift แล้วก็ให้ตัว viewport อยู่ด้านหน้าตรง เพราะถ้าย้ายใน viewport อื่นมันจะมั่วเลยนะครับ อันตรายนะ เราจะทำการย้ายจุดสีเหลืองนะครับ เอามาวางตรงกลาง บางทีมันอาจจะย้ายยากนิดนึง มันอาจจะเกิดการดึงการอะไรพวกนี้มานะครับ ก็ลองพยายามขยับแล้วเอาเมาส์แตะที่จุดสีเหลืองแล้วขยับย้ายมันดูนะครับ พอย้ายเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็พร้อมทำงานแล้วครับ เราจะเลือกที่ rotate ครับ rotate นะครับ จากนั้นลองหมุนครับผมจะลองหมุนในแกน 4 เห็นไหมครับ ตอนนี้ตัววัตถุทั้ง 3 ชิ้นก็จะถูกคลี่ออกมา แล้วก็วนตามจุด pivot ที่อยู่ตรงกลางตัวนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้3มันไม่สะใจนะครับ ผมจะเลือกเป็นสัก 12 นะครับ พอ 12 เสร็จมาปรับในส่วนของ Z amount นะครับฮะปรับจนกว่าจะได้การเรียงตัวที่สวยงามในที่นี้ผมจะตั้งไปที่ 360 นะครับ องศาครบ แบบนี้เห็นไหมครับ แค่นี้เอง เพียงแค่นี้เราก็ได้แล้วครับการคลี่มันออกนะครับ โดยทำวัตถุแค่ชิ้นเดียว แล้วก็ให้มันทำซ้ำตัวมันเองนะครับ ลูปไปเรื่อยๆจำนวนตามที่เราตั้งค่าในแกนที่เราเลือกนะครับ ถ้าแกน Z มันเป็นแบบนี้ลองดูแกนอื่นกันดูนะครับผมจะไปที่0ลองดูที่แกน y ครับ มันก็จะหมุนรอบตัวมันเองครับ เพราะแกน y เป็นแกนแนวตั้ง ฉะนั้นการหมุนมันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ ต่อมาลองหมุนในแกน x ครับ มันจะหมุนแบบนี้นะครับ นี่แหละครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าโจทย์ของเราเราจะทำอะไรนะครับ ก็เลือกใช้ในแกนที่เหมาะสมแล้วกันนะครับถ้าสมมุติว่าคุณอยากจะทำพวกหัวกระบองที่แบบมีซี่นะครับ รอบหัวกระบองเนี่ย เราอาจจะใช้เครื่องมือตัวนี้แหละ แล้วก็ทำใบมีดขึ้นมาทำกระบองขึ้นมา แล้วก็มาใช้ ArrayMesh นะครับทำซ้ำในส่วนของ x amount อันนี้เราก็สามารถทำได้ขึ้นอยู่กับโจทย์เรานะครับ ในที่นี้อ่ะผมจะเลือกเป็น 360 ให้มันคลี่ออกมาแบบนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ชิ้นงานมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่นะครับ มันยังไม่เป็นของจริงครับ ถ้าผมไปที่เครื่องมือ draw แล้วใช้เครื่องมือ brush นะครับ มาถูมันเนี่ย จะสังเกตเห็นว่ามันถูไม่ไป นะครับ แต่ถ้าไปถูที่วัตถุต้นฉบับของมันเนี่ย มันได้ เห็นไหมครับ แต่ ถ้าไปถูชิ้นอื่นไม่ได้ นะครับ สาเหตุก็เพราะว่าวัตถุที่ถูกทำซ้ำขึ้นมาณขณะนี้ยังมีสถานะเป็น demo ยังเป็นแค่ตัวปลอมอยู่นะครับนะถ้าเราต้องการที่จะให้มันมีความ เป็นของจริงนะครับ ให้มันเป็นของจริงนะฮะเราจะต้องทำอีก 2 กระบวนการ นะครับอ่ะทำยังไงเรามาดูกันนะครับ ในหน้าของ ArrayMesh ให้เราคลิกที่ Convert to NanoMesh 1 ครั้ง พอคลิกที่ Convert to NanoMesh 1 ครั้ง นะครับ มันจะมีแผ่นสี่เหลี่ยมที่เป็นแผ่นควบคุม ติดขึ้นมานะครับ ยังไม่ต้องสนใจมันครับ ปล่อยผ่านมันไปก่อนนะครับ จากนั้นเปิดที่ NanoMesh เมนูตัวถัดมานะครับ พอเปิดตัวนี้ขึ้นมาเนี่ย ตอนนี้เมนูมันก็จะ Active ให้เราพร้อมใช้งาน ในนี้จะเต็มไปด้วยการตั้งค่าหลายอย่างเลยนะครับ เราสามารถปรับแต่งการคลี่ของวัตถุ ปรับแต่งตัววัตถุได้ด้วย อาจจะให้มันเอียงนิดนึง บิดนิดนึง อะไรพวกนี้เราสามารถทำได้ อย่างเช่นนะครับผมจะเลือกไซส์ เห็นไหมครับ ขนาดของมัน เราปรับแต่งได้ตรงนี้ด้วยนะครับ หรือขยายมันเต็มที่ เลือกของ width นะครับ เราอยากให้มันกว้างหรือแคบแค่ไหนถ้าสักประมาณนี้นะครับ เนี่ยเรา ลองปรับได้หมดเลยนะครับ ในที่นี้ผมอยากให้ทุกคนลองเล่นด้วยตัวเองนะครับว่า มันเป็นยังไง อันนี้เพิ่มความหนาให้มันได้ด้วยนะครับ ขอประมาณนี้ก่อนนะครับ เครื่องมือพวกนี้อยากให้ไปลองเล่น มันปรับได้หลายอย่างมากครับ เนี่ยเห็นไหมครับ จับบิดมาแบบนี้ก็ได้ เห็นไหมครับ แต่ผมต้องการแบนๆอย่างนี้นะครับ เครื่องมือมีหลายตัวอยากให้ทุกคนลองเล่นด้วยตัวเองนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาคลิปนะครับ เราจะไปกันต่อ สิ่งที่เราจะต้องทำเพื่อให้ทุกอย่างมันเป็นตัวจริง สามารถปรับแต่งได้นะครับ วิธีที่ต้องทำสำคัญตัวเดียวก็คือคลิกที่ one to mesh นะครับ พอคลิกที่ one to mesh แล้วตอนนี้วัตถุทุกชิ้นนะครับ ทุกชิ้นจะสามารถถูกปรับแต่งแก้ไขได้หมดเลย เห็นไหมครับ ถูกปรับแต่งได้หมดเลยนะครับเป็นของจริงหมดแล้วทุกตัว แต่ปัญหามันยังมีอยู่ครับ ปัญหาก็คือไอ้แผ่นสี่เหลี่ยมที่มันขวางลูกตาเราอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับ เราจะเอามันออกยังไงจำตอนที่ผมบอกตอนแรกได้ไหมครับว่าให้เราเคลียร์ polygroup ออกจากกันก่อนให้มันเป็นกรุ๊ปเดียวกันทั้งหมดทุกชิ้นเนี่ยนะครับ เพื่อที่มาสู่ขั้นตอนนี้นี่แหละนะครับ ผมจะทำการกด Ctrl Shift A กด Shift F นะครับ เพื่อเปิด Poly F ขึ้นมานะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าตัวแผ่นสี่เหลี่ยมที่มันมาอยู่ข้างหลังแขกที่ไม่ได้รับเชิญเนี่ยมันติดมา แต่มันอยู่เป็นคนละ polygroup กันนะครับ สิ่งที่เราจะทำต่อจากนี้ก็มีแค่ ให้เราทำการกด Ctrl Shift นะครับ แล้วคลิกซ้าย 1 ครั้งที่วัตถุของเราปุ๊บ พอคลิกเสร็จเรียบร้อยแผ่นหายไปแล้วครับ เห็นไหมครับ แผ่นหายไปแล้ว พอแผ่นหายไปแล้วนะครับ ก็อย่างที่เคยพูดในคลิปกันก่อน เราก็ไปเอามันออก คือตอนนี้มันแค่ hide ไว้อยู่นะครับ คือ hidden ไว้อยู่นั่นเองนะครับ เราก็จะไปที่ Sub Tool เลือก Split Split Hidden นะครับ ตอนนี้แผ่นมันก็จะถูกแยกออกมาเป็นอีก Sub Tool 1 ตัว เราก็ลบมันทิ้งไป นะครับ ตอนนี้ชิ้นงานของเราก็เสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีความซับซ้อนใช้เครื่องมือหลายตัวนิดนึง แต่ว่ามันสามารถสร้างงานที่น่าสนใจให้เราได้ เลยนะครับ ก็ไปประยุกต์ใช้กับเครื่องมือตัวอื่นๆนะครับ เพื่อสร้างสรรค์งานที่เราอยากให้มันเป็นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมืออีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะมีประโยชน์นะครับ เราอาจจะใช้เครื่องมือตัวนี้ในการประยุกต์ทำหลายๆแบบนะครับ อย่างเช่นถ้าโจทย์เป็นดอกทานตะวัน นะใช้ ArrayMesh ตัวนี้เลยสบายเลยนะครับ หรือดอกไม้ดอกอื่นๆ เราก็ไปทำกลีบดอกไม้ขึ้นมา จากนั้นก็มาทำ ArrayMesh นะฮะ เห็นไหมครับว่า เราก็สามารถใช้เครื่องมือตัวนี้ลดระยะเวลาในการทำงานขึ้นมาได้ง่ายๆเลยนะฮะ อย่างที่ชัดเจนและง่ายๆที่สุดก็ดอกทานตะวัน ดอกกุหลาบอะไรพวกนี้นะครับ ลองไปประยุกต์ใช้กันดู หวังว่าเครื่องมือตัวนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็จะช่วยหลายๆคนเนี่ยสร้างสรรค์งานที่น่าสนใจได้มากขึ้นนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ โอเค ขอบคุณมากเลยครับ